หอยโหยหิวมาแล้วจ้า วันนี้นะครับมาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่ อุ้ย ไหน กับโปรเจกต์พิเศษนะครับหอยโหยหิว X เติมทิพย์กับแคมเปญเติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทย นะเราจะไปทั่วประเทศเลยเราเริ่มที่นี่ฮะจังหวัดเชียงใหม่นะครับและวันนี้เรามาอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับเพราะฉะนั้น หาอะไรแจ่มๆทำกันดีกว่า ไป บอกได้เลยนะฮะว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่พอมาเชียงใหม่ที่ม่อนแจ่มเนี่ยหนึ่งกิจกรรมที่ต้องมาก็คือนี่ฮะ โป่งแยง Jungle Coaster <laughs> ถามจริงรายการอะไรวะ <laughs> คือจริงๆอะมันรายการอาหาร มันต้องทำอย่างนี้ก่อนใช่ไหมเนี่ย
เที่ยวหน่อยอุตส่าห์มาแล้วอ่ะ
อ้าว ลองดูเห็นในคลิปแล้วมันก็ ไม่เท่าไรหรอก <laughs> สบายมากไปพวกเราไปเล่นเลย
หาไม่ได้อีก
จะพยายามจะขึ้นรถ ไปพวกเรา รายการอะไรวะเนี่ย ที่นี่คือโป่งแยง
Jungle Coaster ค่ะ
ที่ผมดูในคลิปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่มีสาวๆกรี๊ดเกลิดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
เยอะเลยค่ะ
ผมอยากจะทดสอบตัวเองสักนิดนึง
เล่นอะไรดีคะวันนี้
เอาที่ตอนนี้เราคือพอมาถึงก็นี่โอ้โหเครื่องเล่นอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ้าเป็น signature จ้า
เอามาแจมแจมให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
มาม่อนแจ่มต้อง <laughs> แจมแจมต้องจัดซะหน่อยเอาอะไรดี
ต้องจัด ได้ค่ะ signature ของที่นี่จะเป็น Jungle Coaster นะคะ แล้วก็จะมี Jungle Bike ค่ะ เป็นปั่นจักรยานบนสลิง ไปกลับ 200 เมตร
ลองดูเอาอีก สักอย่างแบบสุดๆเลย
โอเค
เอกลักษณ์ของที่นี่เลย
Zipline ค่ะ เป็นโหนสลิง แล้วก็ปีนป่ายบนต้นไม้ เป็น signature อีกหนึ่งรายการของที่นี่ค่ะ แนะนำมาแล้วต้องเล่น
ต้องเล่นอันนี้
ใช่
ได้ถ้างั้นก็เดี๋ยวจัดมาให้ผมเลย
ได้
อ่ะ
ค่ะ
ผมไปทางไหนต่อ
เลี้ยวซ้ายเข้าตรงศาลพระภูมินะคะ ที่แวะไหว้สักหน่อย แล้วก็เข้าไปเล่นค่ะ
ทำไมต้อง <laughs> ศาลพระภูมิให้ผมไหว้ก่อนอ๋อไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
ต้องไหว้ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ประเภทแรกเอาแบบ soft ๆน่ารักน่ารักกันดีกว่า Jungle Coaster ครับไปครับ
พี่หอยดันอย่างเดียวเลยนะครับ ดันไปข้างในอย่างเดียวเลย
ดัน
ดันข้างใดข้างหนึ่งครับ ถือโคโบนหนึ่งอันนะครับ ดันข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ
ได้
ซ้ายขวาเหมือนกัน
ได้
เดี๋ยวมันเบรกให้เองอยู่แล้วนะครับ เราต้องไปให้สุดนะผมถึงจะสนุกนะครับ ความเร็วรถแค่40เองนะครับ ดันอย่างเดียวได้เลย
40
ครับผมจริง ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับพี่หอย
เฮ้ย ไอ้ยะไอ้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้บ้า โอ้โห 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 โอ้ เอาโอ้โห หนักอยู่นะ เสียวดีนะ เสียวนะ บอกเลยว่าเสียวเลยนะ อุ้ยแต่สนุกครับผมสนุกสนุกโอเคสุดยอด ด้านต่อไปฮะอันนี้โหดขึ้นมาอีกนิดนึงโอ้ยเริ่มสนุกแล้วนะฮะ Jungle Bike ครับ โอ้ safety ดีมาก safety ดีมาก
โอเคครับหันหลังครับพี่หอย
หันหลัง
ครับผมยกเท้าใส่หัวด้านล่างเลยครับ
อึ๊บ เอาตรงนะครั้งแรกผมไม่เคยมา เห็นในแต่ในคลิปว่ามันเสียวมากแต่คราวนี้ก็ต้องมาโดนเองแล้ว นี่โอเคพร้อมฮะ เฮ้ย safety ดีมากนะเอาตรงนะ นี่ฮะเป็นจริงจังอ่ะจริงจังอ่ะผมบอกเลยจริงจังอ่ะ
1 2เอายังครับไปไปแล้วไปไวเลยพี่ไปเลยไปเลย
โอ้โห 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 โอ้โห
เราจะเผื่อต้องเล็กแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอเคครับเป็นไงบ้างครับพี่
อย่าถามว่าเป็นไง ยังอยู่ใช่ไหมผมยังอยู่ใช่ไหม
ครับยังอยู่ครับพี่
โอ้ย
ลงทางนู้นทางนู้น
อันนู้นโอเค
ตอนกลับปั่นเบาๆนะครับผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันลงเนินครับค่อยๆไปได้
อ๋อครับครับ ไปโอ้โห โอ้โห
โอเคนะพี่นะ
เฮียโอ้ยเสี่ยวมากต้องลอง เฮ้ย มีคนถามว่า ไหวไหมอ่ะผมบอกได้เลยว่าไหวครับไปฮะ โทษครับโทษ ใครจะทำท่านไม่เท่ากัน มันขึ้นด้วย มาถึง zipline แล้ว เฮ้ยตากล้องซิปไม่ได้รุ่นนี่ยังมีอารมณ์นี่ดู น่าตื่นเต้นน่าตื่นเริ่มสนุกนะผมว่ามันสนุกนะโอเคไป
นั่งเถอะครับ
อะไร
ตามพี่คน
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยยกขาขึ้นครับยกขาเลยโอเคครับผมยืนขึ้นเลย
โอ้ โอ้ โอ้
พี่หอยครับลงไปพี่หอย ไม่มีอะไร
โอ้ยพวกนี้
ไป ยกขาพี่หอย
อุ้ย adventure จริงๆกู โอ้ยมองข้างล่างไม่ได้มองข้างล่างขาสั่นมองข้างล่างขาสั่นโอ้โอ้ยไม่มอง โอ้โหสูงชิบหาย ยัง ยืนครับ
ทะลุพี่หอย
อุ้ย ทะลุนะไม่กี้มันจะทะลุ
ไม่ทะลุหรอกครับเบรกไว้อยู่
ไม่ทะลุอ๋อเบรกไม่อยู่แล้วทำไมไม่เบรกตั้งแต่ตอนนี้ไปเบรกตอนนู้น โอ้โห โอ้นี่ต้องยอมรับเลยนะฮะนี่เป็นฝีมือคนไทยนะฮะ ที่เรียกได้ว่าเอาดูเราดูในคลิปหรืออะไรมันก็ยังไม่เท่ากับการที่มาได้ของจริงนะต้องบอกเลยว่าสนุกสนานมากแล้วก็ถ้าใครนะฮะมาที่เชียงใหม่นะฮะมาที่นี่ได้เลยโป่งแยง Jungle Coaster ครับ เฮ้ยนี่เรา รายการอะไรวะเนี่ยเอาตรงๆเลยโหดมันหาหรืออะไรวะเนี่ยหอยโหยหิวมันต้องกินสิจะบ้าเลยให้มันตื่นเต้นขนาดนี้ถ้าอย่างนั้น หิวแล้วเพราะฉะนั้น ไปกินอาหารกันดีกว่านะฮะถูกใจสายเนื้อแน่นอนนะครับเพราะว่าเติมทิพย์เนี่ยแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อยมากๆแล้วบอกเลยว่าร้านนี้ MICHELIN GUIDE ไป เอาตกขายังสั่นอยู่เลยและตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่ร้าน เสน่ห์ไทยครูซีนแล้วนะเอาอย่างนี้ผมหิวแล้วผมอยากจะซอยอยากจะกินร้อนอุ้ยเดี๋ยว นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยกลิ่นเนื้อทั้งนั้นเลยโอ้ยหอมอย่างนี้ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับไป และนี่คือร้านเสน่ห์ไทยคูซีนนะฮะที่เป็นร้านอาหารฮาลาลที่ทางเติมทิพย์เนี่ยแนะนำมานะครับจะมีเมนูอะไรไปชมกันครับ และนี่คือเจ้าของร้านเสน่ห์ไทยคูซีนนะฮะโอ้โด่งดังมากๆร้านพี่ นะ
ครับ
ฮะคนเยอะจริงๆเลยอยากถามนิดนึงถ้าสมมุติมาร้านนี้เนี่ยต้องสั่งอะไรฮะ
ก็จะมีขาวัวยุนนานครับข้าวผัดมันเนื้อซุปเล้งซี่โครงแล้วก็มีผัดผักส่วนเมนู signature ก็จะเป็นแกงฮังเลเนื้อครับ
และร้านนี้ก็ได้มิชลินไกด์ด้วย
ใช่ครับ
ทำไมมีเคล็ดลับความอร่อยอะไรฮะถึงได้มิชลินไกด์
เคล็ดลับความอร่อยความกลมกล่อมก็จะเป็นตัวเครื่องปรุงเติมทิพย์ครับ
สุดยอดเติมทิพย์มันคือเคล็ดลับความอร่อยครับทำไมเติมทิพย์ถึงทำให้อาหารของเรามีเสน่ห์แล้วก็อร่อยมากๆ
มันพอเวลาเติมลงไปในน้ำซุปหรือว่าตัวเมนูผัดผักมันทำให้อาหารรสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยยิ่งขึ้น
นะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องลองแล้วล่ะผมว่าผมต้องจัดมาตามที่พี่บอกเลยแล้วกัน
ได้เลย
นะฮะน่าจะ1 2 3 4 5
ใช่ครับ
ว้าว โอเคได้อย่างนั้นพี่จัดให้ผมเลยครับ
ครับ
มาแล้วครับสมการรอคอยจริงๆกลิ่นนี่เตะจมูกเลยนะฮะโอ้โหนี่อ่ะนี่ข้าวผัด น่าจะเป็นข้าวผัดมันเนื้อนะฮะข้าวผัดมันเนื้อโอ้โห หอมหอมนี่เป๊ะตรงนี้นะเตะตรงนี้นะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยฮะ ความกลิ่นมันเนื้อนี่มันสุดจริงนะแล้วเนื้อเขานุ่มมากๆเลยฮะพี่ อร่อย อร่อยมาก ว้าว มาแล้วผัดผักโอ้โหร้อนๆเลยนะฮะ มาร้อนๆแบบนี้ฮะผัดผักตามฤดูกาลอันนี้เป็นกะหล่ำนะฮะใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์เข้าไปที่เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของเขาเป็นสูตรทางร้านเลยนะฮะนี่ผัดผัก อุ้ยมันหอมมาก โอ้โหมันหอมมากอันนี้ใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์รสไก่เข้าไป ขออีกครับ อร่อยมากอร่อย อีกอันหนึ่งนะฮะถ้ามาภาคเหนือเราจะลืมสั่งสิ่งนี้ไปไม่ได้แกงฮังเลถือว่าเป็นพระเอกของคนเหนือเลยนะมาแล้วก็ต้องสั่ง อันนี้ก็ใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์แต่อันนี้เป็นรสเนื้อเข้าไป มาชิมกันฮะ ผมว่าสำคัญตรงกลิ่นนะเพราะกลิ่น มันได้อะไรมันก็ตามมาเลยนะฮะ ไม่ต้องอาศัยข้าวด้วยผมบอกเลยซดเลยแล้วกันนี่ฮะ แกงฮังเล เนื้อนี่ยุ่ยเนื้อนี่เปื่อยมากๆเลย รสชาติกลมกล่อมมากฮะ ได้ผงปรุงรสเติมทิพย์รสเนื้อเข้าไปผมบอกได้เลย วิ่งวนกันอยู่ประมาณ18ตัว อร่อยมาก ผมรู้แล้วทำไมคนแน่นขนาดนี้ขอซดซุปเล้งซี่โครงวัวสักนิดหนึ่ง ซดน้ำอ่ะ แซ่บ ยุ่ย เรียกว่าหลุดเลยนะฮะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรมันอร่อยบอกเลยหลังจากทำกิจกรรม adventure ขนาดนี้ <laughs> ผมบอกเลยว่า มันหิวแล้วก็เจริญอาหารมากๆ อร่อยมาก อันนี้ ขอผมว่า เมื่อยไหมเนี่ย เมื่อยไหม
อะไรอ่ะ
ขาวัวยืนนาน
ยูน
ยืนนาน แหมไม่น่าคิดมุกนี้ได้ฮะเอาตรงนะขนาดหิวๆเนี่ย อันนี้ต้องกินรับประทานแบบนี้เลยฮะ โอ้พี่ต้องมือจะเด็ดกว่าเนาะบึ๊บ ผมก็เลยเพิ่งเคยมาเอ้ยเขาบอกเลยบอกพี่ต้องใช้มือ โอ้มีหนังด้วย บึ๊บบึ๊บ นี่จิ้มนี่จิ้มนี่เลยนะ ผมไม่เคยกิน ขาวัวเลยจริงๆ เฮ้ยอร่อยมากกินส่วนที่เป็นเอ็นจะอร่อยมาก ลำขนาดเจ้า <laughs> แต่มันอร่อยจริงๆข้าวเสร็จไปแล้วโอ้ย นี่ฮะ ชาไทยดูนะฮะมันเป็นท็อปปิ้งอะนะฮะ ไม่หวานตัดขาครับผมบอกเลย รสชาติกำลังดีมาก เม็ดบุกเม็ดบุก ไม่อยากจะให้หลายๆคนอิจฉานะครับเพราะว่าคาวเสร็จแล้ว ของหวานมาฮะ นี่คือไอศครีมกะทินะฮะ นี่อะไรนะนี่อะไรอ่ะมีครกด้วยนะฮะ ว้ายอยากให้ดู อยากให้ดู นี่คือมีตัวให้เราตำเองด้วย ว่าเป็นกิจกรรมดีนะน่ารักดีน่ารักดี โอเค ไอติมกะทิ นี่ ผมชอบกินคำใหญ่ๆผมชอบกินแล้วมันครบอ่ะ อร่อย อร่อยทั้งคาวทั้งหวานเอาอย่างนี้ พี่ครับเชิญทางนี้นิดนึงครับ พี่
ไม่อร่อยใช่ไหม
โอ้โหนี่ <laughs> เดี๋ยวดูว่าหมดหรือเปล่า อร่อยมากๆพี่นี่แล้วที่เมื่อกี้ผมได้มี2เมนูเนี้ยที่ใส่ผงปรุงรสเติมทิพย์เนี่ยทั้งไก่ทั้งเนื้อเนี่ยใช้มานานยังฮะ
ครับ ใช้มานานแล้วครับเป็นปีแล้วครับ
ทำไมถึงเลือก เติมทิพย์ฮะ
เพราะมันทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้น
นะครับก็เลยแต่ผมบอกว่ากลิ่นถ้าเป็นไก่ก็ไก่ขึ้นเนื้อก็เป็นเนื้อขึ้นเลย
ครับ
ร้านเปิดปิดกี่โมงพี่
เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม
ครับผมแล้วมีวันหยุดไหมฮะ
วันหยุดทุกวันพฤหัสครับ
ครับผมทำไมหยุดวันพฤหัสอยากถาม
หยุดพฤหัสเพราะว่าสลับกับอีกร้านหนึ่งตอนนี้ผมมี2สาขาสาขาสามกษัตริย์ปิดวันพุธอันนี้ปิดวันพฤหัส
สองสาขาแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
จะขยายต่อไหมฮะ
เดี๋ยวมีกรุงเทพอะไรนี้
จริงเหรอ
ครับ
<laughs> แล้วอย่างนี้ผงปรุงรสเติมทิพย์เนี่ยจะตามคุณไปทุกสาขาหรือเปล่า
ครับนะครับ
นะ บอกว่าอร่อยจริงๆนะครับวันนี้ พิกัดนะถ้าจะมาร้านนี้พิกัดอะไรฮะ
พิกัดอยู่เส้นถนนวังสิงห์คำที่จะออกไปเส้นซุปเปอร์ครับ
นะฮะแล้วอีกสาขานึงอ่ะ
อีกสาขาอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ตัวเมืองเลย
แล้วที่กรุงเทพนะ
ที่กรุงเทพ ขอปิดไว้ก่อน
<laughs> ขอปิดไว้ก่อนนะฮะเอาฮะ และนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านเสน่ห์ไทยครูซีนครับและวันนี้ผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะผมขอมอบ gift set เติมทิพย์นะฮะเป็นแบรนด์ฮาลาลที่อยู่คู่คนไทยนะครับมานานหลายปีนะครับจนเป็นที่นิยมในเมนูอาหารฮาลาลมอบให้จากเติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทยครับ ขอบคุณครับพี่กิตครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะ อันดึงนี่ดึงนะนี่มีดึงนะมีดึง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ชุมชนมัสยิด100 ปีบ้านฮ่อนะครับวันนี้ผมจะมาเติมความสุขให้กับพี่ๆตรงนี้นะฮะด้วยนี่ฮะเติมทิพย์ครับเห็นครับ ถนนฮาลาลชุมชน100 ปีบ้านฮ่อเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นชุมชนที่มีชาวจีนนับถือศาสนาอิสลามอาศัยอยู่และที่อยู่ติดกันนั่นก็คือมัสยิดบ้านฮ่อครับสร้างโดยชาวจีนมุสลิมที่อพยพมาจากมณฑลยูนนานประเทศจีนก่อตั้งมายาวนานกว่า100 ปีครับในทุกเช้าวันศุกร์นะครับจะมีกาดนัดจีนยูนนานเป็นตลาดเก่าแก่ของชาวไทยมุสลิมนะครับที่มีสินค้ามาจากคนท้องถิ่นที่น่าสนใจมาให้เลือกซื้อเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยจะเป็นคนในชุมชนและบริเวณรอบๆมาเดินซื้อของที่นี่กันครับ สวัสดีครับเติมกันก่อนเลยนะเติมนี่
ขอบคุณมากค่ะ
ผงปรุงรสรสไก่นะฮะ
เล็บสีสวยค่ะ
เล็บสีสวยด้วยนะฮะ ไปนะครับเติมความสุขกันเลยคุณแม่จ๋า คุณเอามาก่อนให้อันนี้ก่อนเลยเติมทิพย์มากผงปรุงรสรสไก่นะครับเอาไปเติมความสุขกันได้เลยนะครับโอ้โหดูดิ เหมือนไม่ได้เตรียมอะไรมากันเลยนะอันนี้นะครับนี่นะฮะผงปรุงรสไก่นะครับเติมทิพย์นะครับขอบคุณนะครับ คุณแม่จ๋า เติมทิพย์นะฮะเอาล่ะโอ้โหนี่โอ้โหนี่ เฮ้ยพรีเซนเตอร์อะไรล่ะอุ้ยสวยขนาดนี้ต้องรับไปเลยนะฮะอันนี้ฮะผงเติมทิพย์นะฮะเอาละครับถ้าสนใจนะฮะถ้าสนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าร้านสะดวกซื้อรวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ที่ Lazada Shopee ที่เป็น Official ได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าผงปรุงรสไก่ครับคุณแม่ เติมทิพย์ครับ นี่ครับพี่ผงปรุงรสไก่นะ นี่คุณแม่จ๋า ขออนุญาตเติมความสุข ด้วยเติมทิพย์หน่อยนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับคุณน้องขา เอาล่ะเด้อไป ไปปรุงให้มีฮาลาลด้วยนะเป็นผงปรุงรสไก่ผัดผักอะไรเงี้ยใส่ปุ๊บอร่อยเลยนะจ๊ะ มีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้มาเชียงใหม่ แล้ววันนี้กิจกรรมผมเต็มเปี่ยมมาก อย่างเช่นไอ adventure ที่ไปม่อนแจ่มก็สนุกนะฮะ ไปกินอาหารฮาลาลที่เสน่ห์ไทยครูซีนนะฮะ อันนี้ก็อร่อยมากๆ และมาจบที่นี่นะครับ มัสยิด100 ปีบ้านฮ่อนะฮะ เอาละครับครั้งหน้าเราจะไปเติมทิพย์เติมครัวฮาลาลทั่วไทยที่จังหวัดไหน ต้องติดตามให้ดีนะครับ และฝากติดตามข่าวสารและก็กิจกรรมดีๆ ได้ที่ IG TikTok Facebook เติมทิพย์ไทยแลนด์ครับ วันนี้ไปแล้วเจ้า